สวัสดีครับพบกันโปรสิ้นเดือนนะครับแน่นอนวันนี้ผมมีต้นไม้ มาแบ่งให้เพื่อนๆสมาชิกหลายต้นเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มต้นแรกเลยนะครับต้นนี้นะครับเป็น ชาฮกเกี้ยนนะครับต้นนี้เป็นทรง free form ขึ้นมาเป็นรากสองเส้นนะครับแล้วก็บิดม้วนเป็นลำต้น ส่วนด้านกิ่งเนี่ยวางไว้ให้แล้วนะครับเนี่ยกิ่ง main นะครับ ยอด แล้วก็กิ่งหลังนะครับคราวนี้การเล่นเนี่ย จะเล่นเฉพาะกิ่ง main กิ่งเดียวก็ได้นะครับ หรือจะเอาทั้งหมดเลยก็ได้แล้วแต่ชอบนะฮะ วิธีการเลี้ยงก็คือเลี้ยงขนาดให้ใหญ่นะครับ อีกนิดนึงนะฮะแล้วก็ตัดทดนะฮะทำพุ่มอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม้ก็จะมาฟอร์มประมาณนี้นะสำหรับชาฮกเกี้ยนต้นนี้นะครับ เป็นไม้ขนาดเล็กนะครับ อยู่ในกระถางพลาสติกนะอันนี้ไปเปลี่ยนกระถางก็สวยละนะครับ ต้นนี้นะครับชาฮกเกี้ยนนะ ต้นที่1นะครับ ต้นนี้เปิด700นะครับ ค่าส่งต่างหากนะครับเดี๋ยวทุกต้นในคลิปนี้ค่าส่งเนี่ยตามความเป็นจริงนะครับไม่บวกเพิ่มนะครับหรือ มารับเองได้ที่สวนนะฮะอยู่ที่ปทุมนะครับ ยินดีเลยนะฮะมาเดี๋ยวมีของแถมติดไม้ติดมือให้อีกด้วยนะครับ ต้นที่1นะครับชาฮกเกี้ยน หนึ่งต้นครับต้นที่2นะครับเป็นชาฮกเกี้ยนเหมือนกันนะฮะต้นนี้ฟอร์มดีขึ้นมาหน่อย เทียบขนาดให้ดูกับต้นแรกนะ จะเห็นว่าใหญ่กว่ากันพอสมควรเลยนะ อ่ะ ต้นนี้ เป็นฟอร์มคล้ายๆกันนะตรงกลางมีซาก ตรงนี้เป็นซากนะนี่ ครับ ลำต้นบิดม้วนนะครับตั้งกิ่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับกิ่งเมน อยู่นี่นะครับ ยอดอยู่นี่ นะฮะหน้าไม้จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ กิ่งเมนนะครับยอดบนกิ่งหลัง คราวนี้การเล่นก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับจะเล่นกิ่งนี้กิ่งเดียวก็ได้แล้วก็ ไม่เอากิ่งหลังก็ได้แล้วแต่ชอบนะฮะ ต้นนี้ผิวจะแก่กว่าต้นที่แล้วนิดนึงนะครับผิวดีนะครับผิวแก่ ต้นนี้นะครับชาฮกเกี้ยน นะฮะ นี่ฮะ ต้นนี้เปิดที่ 1,600 นะครับไม่รวมส่งนะครับนะฮะ ต้นที่2ผ่านไปครับ ต้นที่3ครับ เป็นตะโกนาตกกระถางนะครับ ต้นนี้สวยนะฮะให้ดูผิวสักนิดนึงนะครับ ผิวแตกเกล็ดดีนะครับแล้วก็ โครงสร้างบิดเอี้ยวสวยงามมากต้นนี้นะครับนี่ผมเคยเปิดราคาไปแล้วต้นนี้นะครับแล้วก็ คัดกิ่งแล้วก็เข้าลวดทำฟอร์มไว้ให้แล้วนะครับตอนนี้เริ่มแตกใบอ่อนแล้วกำลังสวยเลยนะ นี่นะครับ คือต้นนี้เพื่อนๆเอาไปเนี่ย ไปเปลี่ยนกระถางหน่อยก็สวยแล้วสำหรับต้นนี้นะครับนะฮะหรืออยากเปลี่ยนเครื่องปลูกด้วยก็ได้นะฮะเพราะว่าเครื่องปลูกก็ ระยะหนึ่งแล้วนะสำหรับต้นนี้นะครับ ผิวแตกเกล็ดดีนะครับต้นนี้ไม่ใช่เป็นไม้ใหม่ ต้นนี้เลี้ยงมาในกระถางพอสมควรนะครับ นะฮะต้นนี้เคยเปิดไว้ 2,500 เนาะนะครับ วันนี้โปรสิ้นเดือนนะครับจัดไปให้นะครับ 1,900 บาท นะครับ ส่งไปแบบนี้เลยนะครับเอาไปก็ไปเลี้ยงต่อได้เลยหรือจะไปเปลี่ยนเครื่องปลูกก็ได้แล้วแต่นะครับเปลี่ยนกระถางก็ได้ก็สวยเลยนะครับ เป็นทรงตกกระถางสำหรับต้นนี้นะครับ ตะโกนาต้นที่3นะครับ 1,900 นะฮะ ป่ะ ต้นที่4ครับเป็น ตะโกนาอีกหนึ่งต้นต้นนี้เป็นแบบซูโม่เลยนะครับ อ้วนเตี้ยป้อมเลยนะครับแล้วก็ฐานรากดีด้วยนะครับมีรากด้านหลัง ครบเลยนะครับ นี่ฮะ ที่สำคัญต้นนี้ผิวดีนะครับผิวแก่นะฮะ มีซาก ตรงกลางนะครับมีซากตรงกลางนะครับ วางกิ่งไว้แล้วซ้ายขวาหลังบนนะฮะ อันนี้ยอด2ยอดเนาะ จะมี2ยอดก็คือยอดนี้กับยอดนี้นะครับการเลี้ยงขนาดก็เลี้ยงขนาดให้กิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ตัดทดทำรายละเอียด นะครับ เขาจะเอี้ยวแบบนี้เลยนะ เอี้ยวมานิดนึงนะครับต้นมัน จะเอี้ยวมาทางขวานะฮะต้นสวย ประมาณนี้ สำหรับต้นนี้นะครับ นะ ต้นนี้จริงๆวางโครงสร้างไว้หมดแล้วนะครับเพื่อนๆไปเลี้ยงให้ขนาดใหญ่ขึ้นเท่านั้นเองนะครับเคยเปิดไว้ 2,500 นะครับ วันนี้โปรสิ้นเดือนนะครับ จัดไป 2,200 ไม่รวมกระถางนะครับผมห่อตุ้มส่งให้ หรือมารับเองที่สวนก็ได้นะครับ เพิ่งริบใบไปแล้วก็แตกใบอ่อนกำลังสวยเลยนะฮะ ตะโกนาทรงซูโม่แบบนี้ครับ 2,200 บาทนะฮะ ผิวดีต้องบอกว่าผิวดีครับต้นนี้นะ ฮะต้นที่4ครับ ไอ้ต้นที่5ครับเป็น หมากเล็กหมากน้อยหรือว่ามั่งคั่งที่เรารู้จักกันนะฮะตรงนี้เป็นรากโยง นะครับฟอร์มไม้ประมาณนี้เลยนะฮะกิ่งซ้ายกิ่งขวากิ่งหน้ากิ่งหลังมาครบแล้วนะฮะ เหลือแค่ไปทำรายละเอียดนิดหน่อยนะฮะ เป็นไม้ที่ต้องบอกว่าเลี้ยงง่ายมากนะครับ รากโยงสูงประมาณสัก ผมว่าน่าจะมีสัก60 เซนได้อยู่นะครับค่อนข้างสูง อยู่ในกระถางพลาสติกคือต้นนี้เอาไปอ่ะ เปลี่ยนกระถางหล่อเลยนะครับหล่อเลยนะฮะไปเข้าลวดสักนิดนึงนะครับไปทำรายละเอียดสักหน่อยนึงนะฮะต้นนี้ก็สวยแล้วนะครับ รากโยงมาแบบนี้เลย นี่ครับมั่งคั่ง หรือว่าหมากเล็กหมากน้อยนะครับ ใครชอบไม้ฟอร์มประมาณนี้นะครับต้นนี้ก็น่าเล่นมากๆเลยแล้วก็หมากเล็กหมากน้อยเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากครับนะฮะ เรียกว่าแทบจะไม่มีปัญหาอะไรจุกจิกนะฮะ ขาดน้ำหรือว่า แห้งเกินไปก็จะฟ้องที่ใบได้เลยทันทีนะฮะเลี้ยงง่ายครับ ต้นนี้เปิดให้ที่ 1,900 บาทครับ โปรสิ้นเดือนนะครับ เช่นเคยเนาะไม่รวมส่งนะครับค่าส่งตามจริงหรือมารับเองที่สวนได้เลยนะฮะ ต่อไปครับ ต้นที่6ครับต้นนี้เป็นเพมหน้า ต้องบอกว่าต้นนี้ตอสวยเลยนะฮะโครงสร้างสวยเลยนะฮะเป็นไม้ที่ มีอนาคตแน่นอนสำหรับต้นนี้นะครับให้ดูใกล้ๆขนาดคนเดียวยกตึงๆเลยนะครับ นะฮะ วางตำแหน่งกิ่งให้แล้วนะครับซ้ายขวาหลังนะครับแล้วก็ยอดบนนะฮะต้นนี้เป็นยอดนะครับ นะฮะโน้มมาข้างหน้านิดนึงนะฮะสำหรับยอดนะครับ ก็คือเหมือนเดิมเลยโครงสร้างแบบนี้ไปเลี้ยงให้ขนาดกิ่งใหญ่ขึ้น แล้วก็ตัดทดให้มันกระชับนะครับแล้วก็ไปทำรายละเอียดนะฮะ สำหรับต้นนี้ต้องบอกว่าคนที่เอาไปเนี่ย <coughs> เปลี่ยนเครื่องปลูกสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าต้นนี้เครื่องปลูกนานแล้วนะครับ นะฮะหรือว่า ถ้ารับ จะให้ผมเปลี่ยนเครื่องปลูกให้เลยก็ได้นะครับ นะฮะ ประมาณนี้ สำหรับเพมหน้าต้นนี้สวยจริงนะครับต้นนี้สวยจริง นะครับ ต้นนี้เปิดที่ 2,300 บาทครับนะ 2,300 บาท นะเพมหน้าต้นนี้ต่อดีนะครับโครงสร้างดีฐานรากดีนะฮะ 2,300 นี่โหยังถูกเนาะนะฮะยังถูกนะครับ จริงๆที่ปล่อยเพราะว่าต้นไม้เยอะแล้วนะครับต้องการพื้นที่เพิ่มนะฮะเพราะเดี๋ยวจะมีไม้มาลงเพิ่มอีกนะครับก็เลยทยอยปล่อยไม้โครงสร้างออกบ้างนะครับนะฮะ เพมหน้าไต้หวันครับต้นนี้ฮะ 2,300 บาท เป็นต้นที่7ครับต้นนี้ เป็นตะโกนายามาโดริขุดขึ้นมานะครับต้นนี้เป็นกลุ่มกอนะครับขึ้นมาทั้งหมด3ลำความพิเศษของเขาก็คือว่าโคนใหญ่ไปเร็วทุกลำต้นเลยนะครับลำต้นแรกลำต้นกลางลำต้นสุดท้ายนะครับ <coughs> อันนี้เพิ่งเปลี่ยนเครื่องปลูกมาไม่นานนี้เองนะครับเป็นเครื่องปลูกเชมิกนะครับทั้งหมดเลยนะฮะเพื่อนๆเอาไปเนี่ย ก็คือเลี้ยงแบบนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะให้ไปพร้อมกระถางแบบนี้เลยนะ ไปเลี้ยงรอให้รายละเอียดด้านข้างออก นะครับแล้วก็ทำทรงนะครับกระชับพุ่มนะครับต้นนี้จบได้ไม่ยากครับนะฮะมีซากตรงกลาง นี่นะสวย นะครับสวยอยู่ต้นนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะตะโกนาต้นนี้ เคยเปิดไว้แล้วที่ 1,600 นะครับ วันนี้โปรสิ้นเดือนเช่นเดิมนะครับ เอาไป 1,300 บาท ลดไปให้300นะฮะไม่รวมจัดส่งนะครับ 1,300 นะฮะฟอร์มประมาณนี้ก็ไซส์อย่างนี้โอ้โห คุ้มกว่านี้ก็ไม่รู้แล้วล่ะ <laughs> นะครับ 1,300 บาทครับสำหรับตะโกต้นนี้ต้นที่7ครับ ต้นที่8ครับเป็นพุทธป่านะฮะต้นนี้ มีสันราก รอบนะครับนะฮะ เป็นทรงบูมนะครับหรือที่เราเรียกว่าทรงธรรมชาตินั่นแหละนะครับ เขาขึ้นมา1ลำต้นนะครับแล้วก็แตกออกเป็นทั้งหมด6กิ่งนะครับเพื่อนๆเนี่ย ที่อยากทดลองทรงบูมทรงธรรมชาติเนี่ยเอาต้นนี้ไปเนี่ยไปลองคัดกิ่งทำทรงได้เลย นะครับไม้แข็งแรงสมบูรณ์ดีมาก ปลูกด้วยเครื่องปลูกเชมิกเหมือนกันนะครับขนาดคนเดียวยก นะครับต้นนี้เปิดที่700 บาทนะครับสำหรับพุทธป่านะฮะคนที่ อยากเล่นพุทธป่าก็ลองดูครับต้นนี้ดอกสวยนะฮะ โอเคครับ ต้นที่9ครับต้นนี้เป็นเกล็ดปลาหมอนะครับเป็นไม้ ที่ต้องบอกว่าโอ้โหเลี้ยงง่ายสุดๆแล้วนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากสลับซับซ้อน ต้นนี้ฟอร์มเป็นทรงเอ็นชายนะครับจบประมาณนี้แหละเป็นไม้ที่ เอาไว้ฝึกหัดซอยนะครับ เนี่ย เกล็ดปลาหมอนะครับ ต้นนี้เปิดพร้อมกระถางอย่างนี้เลยนะครับ คิดไป400นะครับต้นนี้นะฮะขนาดคนเดียวยก ก็ไม่เล็กนะ ก็พอดีพอดีนะครับ400นะครับไม่รวมส่ง และต้นสุดท้ายครับของวันนี้นะครับเป็น สาวิตรีนะครับเป็นไม้ดอกจะเห็นว่าดอกตอนนี้เต็มต้นเลยนะครับ เป็นทรงรากโยงนะครับอยู่ในกระถางพลาสติกเล็กๆนะครับ คือใครที่ชอบไม้ดอกสวยๆสาวิตรีเป็นไม้ที่ออกดอกทั้งปีนะครับแล้วก็ดอกมีความทนระยะหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ออกดอกง่าย ไปกระชับกิ่งให้สั้นลงสักนิดนึงก็สวยแล้วนะครับทำพุ่มให้อยู่ประมาณนี้ นะครับทำฟอร์มให้อยู่ประมาณนี้ก็สวยแล้วนะครับต้นนี้นะฮะ สาวิตรีนะครับดอกสีบานเย็นแบบนี้ นะฮะ ต้นนี้เปิดให้ที่600นะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้สำหรับไม้ที่เอามาปล่อยกัน ต้องเน้นย้ำว่าแบ่งออกเนี่ยเพราะว่าต้องการพื้นที่นะครับแล้วก็ อยากให้เพื่อนๆได้ไปเล่นต่อนะครับในราคาที่ผมมองว่า เอื้อมถึง นะครับส่วนใครที่อาจจะยังไม่สะดวกเรื่องเงินนะครับ อยากแบ่งชำระ1งวด2งวดสามารถแจ้งได้ยินดีนะครับยินดีช่วยกันนะครับหรือจะมารับเองที่ปทุมก็ได้นะครับเพราะนั้นวันนี้ประมาณนี้ครับสำหรับไม้ที่จะมาแบ่งปันกันนะฮะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วครับพบกันครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ